สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie Channel นะครับประเด็นที่จะต้องพูดกันวันนี้โอ้โหเป็นข่าวอีกแล้วสำหรับการ์นาโชไปโพสต์ ภาพ ตัวเองใส่เสื้อแอสตันวิลล่านะครับแต่ปักชื่อข้างหลังว่าแรดฟอร์ด <laughs> ดาวยั่วจริงๆฮะการ์นาโชโอ้โห ในระหว่างที่เขาพักร้อนครับและก็เบื้องหลัง เรอัลมาดริด เล่นแค่สิบคนนะฮะถล่มปาชูก้าไปสามต่อหนึ่งเบื้องหลังเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวติดตามได้ในคลิปนี้รวมทั้งความคืบหน้าของยาเรลควอนซานะครับว่าตกลงเอ๊ยยังไงย้ายหรือไม่ย้ายไปเลเวอร์คูเซ่น นะครับชมได้ในคลิปนี้นะครับเริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยตัวช่วยครบทุกช่วงเวลาชุดเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาปกติ สองพันสองร้อยหกสิบ บาท เฉพาะผู้สั่งซื้อ ไลน์ Official Account Dip ซี บี ดี by Jackie เท่านั้น อีกหนึ่งโปรสามแถมหนึ่ง ซี บี ดี Gummy สีเขียวสูตรภูมิคุ้มกันช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดนะครับคุณผู้ชมแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับอันนี้คือกัมมี่ แต่ถ้าเป็นชุด ดูแลตัวเองครบทุกช่วงเวลาเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่คือทั้งสามแบบนะครับทั้งสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีแดงรวมทั้ง oil นะครับ ซี บี ดี oil ที่เป็น dropper นะครับซึ่งใช้ได้ ได้ผลนะครับตอนนี้ดูฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรโลกโอ้โห นอนไม่เป็นเวลานะครับผมก็นอนไม่เป็นเวลา พากบอลคู่เรอัลมาดริดเสร็จกลับมาทำคลิปเดี๋ยวจะมีตัวช่วยนะครับเพื่อให้นอนหลับ สบายนะครับตื่นมาก็ร่างกายสดชื่นนะครับอ่ะ สั่งกันได้ สนับสนุน ซี บี ดี เท่ากับสนับสนุนช่อง JK Jackie Channel นะครับไปว่ากันถึงประเด็นแรกครับ การ์นาโชเขาทำอะไรเป็นเหตุอีกแล้วโอ้คุณผู้ชม ไปโพสต์นะครับ แสดงความสนับสนุนลูกพี่เขาครับมาคัสแรดฟอร์ด เสื้อแรดฟอร์ดเบอร์เก้าแอสตันวิลล่า แล้วก็บอกว่า my brother แล้วก็มีอิโมจิโอ้โห พี่ผมพี่ผมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าสองคนนี้ก็เป็น เรียกว่าโจทย์กับรูเบนอโมริมนะครับผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แน่นอนว่าสองคนนี้อนาคต แรดฟอร์ด เพิ่งให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะเล่นคู่กับลามินยามาลในทีมบาร์เซโลนา ประเด็นก็คือว่าค่าจ้าง สามแสน บวกของเขาเนี่ย หลายทีมก็ ไม่กล้านะ ที่จะซื้อไอ้ค่าตัวเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกผมว่าอย่างที่รู้ๆกันการ์นาโชอีกคนหนึ่ง มันน่าไม่น่าจะได้อยู่ในแผนการทำงานของอโมริมนะ ก็รอดูก็แล้วกันว่า ในช่วงซัมเมอร์เนี้ยความเคลื่อนไหวของทั้งสองคนเนี่ย รวมทั้งอันโตนี่ ที่เป็นข่าว ว่าจะยังไงดีค่าจ้างแพงเหลือเกินแล้วก็เจดอนซานโชอะไรพวกเนี้ยนะสี่คนเนี้ยแต่ว่าการ์นาโชนี่เขามาตอนนี้สายปั่นแล้วนะ <laughs> สายปั่นพี่ผมแรดฟอร์ดพี่ผมอะไรอย่างเงี้ยมา ส่วนเรื่องของยาเรลคอนซาเช็คล่าสุดนะครับ คือการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเนี่ยยังไม่มีจากเลเวอร์คูเซ่นมาลิเวอร์พูล แต่มีการคาดการณ์ว่าค่าตัวเขาประมาณสามสิบล้านปอนด์ สี่ สามสิบสองโดยเป็นตัวเลขกลมๆก็ หนึ่งพันสองร้อย ล้านกว่าบาท ประเด็นที่ว่ายังไม่ได้ยื่นอย่างเป็นทางการแล้วก็เรื่องของการเจรจา ค่าจ้างส่วนตัวก็ยังไม่ได้มีเกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นข่าวที่เช็คได้ล่าสุด และประเด็นที่สำคัญก็คือว่าการติดต่อยาเรลคอนซาระหว่างเลเวอร์คูเซ่นกับลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้าจะ ให้ดีลนี้เกิดขึ้นเนี่ยต้องรอให้ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย จบก่อนเพราะตอนนี้อังกฤษ คอนซานี่เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดนี้นะครับ ตามข่าวเนี่ยก็จะเล่นในในรอบรองชนะเลิศกับเนเธอร์แลนด์ที่จะเตะกันวันพุธเนี่ย เพราะนั้นเนี่ย ดีลนี้จะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่านักทีมชาติอังกฤษจะ จบเส้นทางยูโรยูโรเด็กอะชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ย นั้นก็บอกไว้ตรงนี้ว่ายังเพียงแต่ว่าทิศทางมันไปทางนั้น มันมีโอกาสย้ายและก็แน่นอนเรื่องของมาร์คเกฮีเดี๋ยวก็ทุกคนก็ค่อยๆรอดูว่า มันจะเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขนาดไหนนะเพราะว่า สองคนนี้คือเขาเวลาเขาย้ายเนี่ยก็คือโควต้า homegrown หรือว่าเด็กสร้าง ทั้งสองคนนะครับเกฮีก็อย่างที่ทราบดีเป็นเด็กสร้างเชลซี คอนซาก็เด็กสร้างลิเวอร์พูลเพราะนั้นโควต้าแปดคนที่จะต้องลงทะเบียนเนี่ยมันก็มาสวมพอดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะมาที่เบื้องหลังฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเรอัลมาดริดเล่นสิบคน ชนะได้อย่างไรก็ต้องชมนะครับการทำงานของชาบีอลอนโซเป็นนัดที่สองไปดูผังผู้เล่นก่อน คืออลอนโซเป็นนัดที่สองที่ยังใช้หลังสี่อยู่นะครับ เอ่อสี่สามสามเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงต่อเนื่อง ลาอูนาเซนซิโอดีนเฮาเซน ฟานกาเซียนี่คือ back four นะครับ กุกตัวผู้รักษาประตูมิดฟิลด์สามคนเนี่ยชอลมินี่ อาดากุแลและจูดเบลลิงแฮม ก็มีบาลเวเด้กอนซาโลกาเซียนี่ยืนพื้นเลยนะครับวิสจูเนียเป็นหน้าอีกคนหนึ่งเอ็มบัปเป้ปวดท้อง ก็ ออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีมีชื่อลงลงเล่นในเกมนี้ส่วนปาชูก้าเนี่ยคุมทีมโดยอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเม็กซิโกนะครับไฮเม่โลซาโน เล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะในเม็กซิโกไม่ว่าจะเป็นโมเรโนโรดิเกส บราวมันครับเบอร์สี่เปเรล่ากอนซาเลสซึ่งเป็นฟูลแบ็ก มอนติอลปาลาเวชิโอ ปาลาเวชิโนนะครับโดมิงเกสบาลติสตา แล้วก็เคนเนดีรวมทั้งลอนดอนจำกันได้ดีนะครับซาโลมอนลอนดอน นักเตะอดีตนักเตะนิวคาสเซิลนะครับเวสต์บอมด้วยเอ่อ เป็นศูนย์หน้า ก็มีนักเตะบราซิลสองคนแล้วก็นักเตะเม็กซิโกเอ่อนักเตะเวเนซุเอลาอีกคนหนึ่งก็เป็นสามโควต้าต่างชาติ นอกนั้นก็เป็นนักเตะเม็กซิโกแต่ว่า ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ งานของชาบิลอนโซในนัดที่สองก็ยังเล่นหลังสี่อยู่ สี่ สาม สาม เทรนต์ได้เล่นแบ็คขวา เล่นไปเจ็ดนาทีเนี่ยความวูบวาบของปาชูก้าคือเขาเล่นบอลรับแล้วสวนเพราะฉะนั้นการวางบอลทะลุจากแดนสองมาสามเนี่ยเขามีลอนดอนวิ่งอยู่ ได้ผลนะ แล้วมีความหวาดเสียวและทำให้ลาอูนาเซนโยต้องไปดึงเสียเหลี่ยมบอลดึงเรียบร้อยครับ เอ่อก็ โดน ลงโทษใบแดงผู้ตัดสินชาวบราซิลอบัตติให้ใบแดงไล่ออกไปเลย โอ้ แต่พอหลังจากไล่ออกไปเนี่ยเรอัลมาดริดเหลือสิบคนเนี่ยกลายเป็นพวกเขา สามารถจะ ครองบอลแล้วบุก ขณะที่เวลารับรับถอยลงมาเลยนะครับไม่ในแดนสองเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ เรอัลมาดริดกลายเป็นได้เปรียบการประสานงานของพวกเขาเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า ยอดเยี่ยมนะครับในประตูแรกที่จูดเบลลิงแฮมได้ครับมีผังให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ จูดเบลลิงแฮม การขึ้นบอลของเรอัลมาดริดนะครับดูผัง ก็บิวอัพกันอยู่นะจากดีนเฮาเซนมีจูดเบลลิงแฮมก็ประสานงานกับ เฮาเซน เห็นไหมครับเบอร์ห้าคือจูดเบลลิงแฮมเบอร์ยี่สิบสี่คือเฮาเซน เฮาเซนกับฟรานกาเซียแล้วก็เบอร์แปด ก็คือบาเบเด้บาเบเด้ให้ไปที่เบอร์สามสิบก็คือกอนซาโลกาเซีย ศูนย์หน้าวัยรุ่นของเรอัลมาดริดสกิดบอล ซึ่งฟรานกาเซียเติมมาพอดีครับครึ่งสนามว่างทางซ้ายฟรานกาเซียเลยทะลุ พอทะลุเนี่ยเบอร์ห้าขึ้นเติมไปนะครับจูดเบลลิงแฮมเข้าเขตโทษ แปะบอลเข้าเขตโทษด้วยซ้ายยิง แปะด้วยขวายิงด้วยซ้ายคมมาก หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นประตูที่ทำให้ เรอัลมาดริดขึ้นนำเฉยเลย ขณะที่ปาชูก้าก็มีโอกาสที่จะได้ยิงแต่ว่าส่วนใหญ่ยิงแถวสอง แต่ก็ทำให้ปุกตัวต้องออกแรงเซฟหลายครั้งเหมือนกันเบ็ดเสร็จเกมนี้ กุกตัวเนี่ยเซฟลูกยากไปถึง เจ็ดแปด ครั้งนะแต่ว่าเป็นเป็นลูกที่ก็ได้ลุ้นนะยิงไกลก็จริง คราวนี้ประตูที่สองเนี่ยมันมาเกิดขึ้นใน ประตูแรกของเบลลิงแฮมเนี่ยนาทีที่สามสิบห้าประตูที่สองเกิดขึ้นกับเอ่อ อาดากือแลเป็นการประสานงานของ ผู้เล่นเรอัลมาดริด ในจังหวะโจมตีฉาบฉวยด้วยความแม่น วินิซิอุส จูเนียร์เนี่ยออกบอลมาด้านข้างเทรนต์เติมขึ้นมา ปัด ผ่านเข้าใน กอนซาโลกาเซียแปะอาดากือแลเติมขึ้นไปเข้าในเขตโทษแปะน้ำหนักเป๊ะ แต่งเข้าขวานะครับไม่เขาเขาถนัดซ้ายนะอาดากือแลเมสซี่ตุรกีเนี่ยแตะเข้าขวายิงซวบเข้าไปเลยเป็น สองศูนย์ โอ้โห คุณภาพทั้งสองลูกเลยครับ ขณะเดียวกันพอรับก็มาตั้งโซน เป็น สี่ สี่ หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ สี่ สอง นะ สี่ สี่ หนึ่ง ว่าคนโดนไล่ออกไปคนหนึ่งแล้วถอยชัวเมนี่มาเล่นเซนเตอร์ไง อาดากือแลก็ลงมาช่วยกันเบลลิงแฮมแล้วก็บาเบเด้ ก็จะมี วินิซิอุส จูเนียร์มีกอนซาโลกาเซียที่จะยืนหน้า คราวนี้ พอครึ่งหลังเนี่ยการเล่นก็จะเป็นแบบเดิม มันทำให้ปาชูก้ามีอย่างเดียวคือลูกครอสเนี่ยมันก็ไม่ถึงลอนดอน การเล่นหน้าลายก็คือยิง นอกเขตแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเป็นการยิงนอกเขตที่ก็ได้ลุ้นนะเพราะปลุกตัวต้องออกแรงพุ่งปัดออกนะครับจนนาทีที่ เจ็ดสิบ เป็นลูกที่สาม นะครับบาเบเด้ ประสานงานกันกับบราอิมดิอาซซึ่งลงมาครับเล่นกันสองคน ดิอาซก็ชิปเข้าเขตโทษแล้วบาเบเด้สอดเข้าไปในเขตโทษแล้วจิ้มเข้าไปเลย สามศูนย์ ลูกที่ไข่แตกนี่มอนเทียล ยิงฉลับหัวเข่าชัวเมนี่นะครับช่วงสิบนาทีสุดท้ายชาบิอลอนโซเล่นหลังสามครับส่งลูดิเกอร์ลงมาแทนเทรนต์ เฮาเซนนะฮะแล้วก็ชัวเมนี่วิงแบ็กก็จะเป็นฟานกาเซียกับบาเบเด้ลองเล่นดู ก็เลยเสียลูก สามหนึ่ง พอเล่นนะแต่อย่างไรก็ตามต้องชม คุณภาพในการเล่นของผู้เล่นเรอัลมาดริดนะครับ การให้รับส่งบอลเนี่ยมีความแม่นและความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย ไม่ใช่เลี้ยงกินตัวนะ การครองบอล แล้วแย่งยากนะครับเหลี่ยมบอลของพวกเขาเนี่ย ครองบอลเนี่ยแย่งยากพอแย่งยากเนี่ยบอลไปต่อ ขณะที่ปาชูก้าพยายามรับส่งบอลด้วยความแม่นยำจริงนะแต่ว่าพอไปถึงพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันไม่มีลูกพลิกแพลง มันก็เลยเจาะไม่ได้ครับต้องยิงไกลนั้นเรอัลมาดริดจะมีจุดนี้ ที่เหนือกว่านะก็เลยทำให้พวกเขาชนะ สามหนึ่ง ปาชูก้าตกรอบไปแล้วเล่นสองนัดแพ้สองนัดตกรอบในสายนี้ก็มีเรอัลมาดริดปาชูก้ามีเรดบูลซาลซ์บวกมีอัลฮิลาลนะครับจากซาอุโปรลีก นัดสุดท้ายเนี่ย นัดแรกเนี่ยเรอัลมาดริดเสมอกับอัลฮิลาลใช่ไหมครับเรดบูลซาลซ์บวกชนะปาชูก้านัดสุดท้าย เรดบูลซาลซ์บวกจะเจอกับเรอัลมาดริดนะครับก็อาจจะแย่งกันเข้ารอบผมไม่อัดคลิปเนี่ย อัลฮิลาลกับเรดบูลซาลซ์บวกยังไม่ได้แข่งนะแต่คงทราบผลไปแล้วแต่ที่แน่เรอัลมาดริดสี่คะแนนนี้ก็น่าจะ แบเบอร์นะในการที่จะเข้ารอบ แล้วก็อาจจะได้เห็นเอ็มบัปเป้ลงสนามมากขึ้นนะครับในเกมต่อๆไปนะทั้งหมดนั่นก็เป็นเบื้องหลังประเด็นข่าวนี้เรื่องการย้ายทีมวันสองวันนี้ก็ยังดูจะ เงียบๆอยู่นะครับยังไม่ได้มีอะไรหวือหวามากเพราะตอนนี้ผมผมเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอล แม้กระทั่งแฟนเชลซีแม้กระทั่งแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยก็รอข่าวการซื้อขาย โดยเฉพาะการซื้อนักเตะเข้ามาเสริมนะครับรอรอตรงนี้ก็ ทราบทิศทาง ผมก็จะรีบมา นำเสนอแล้วก็วิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้ได้ชมกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ